สวัสดีพี่น้องนักลงทุนสายเลือดบล็อกเชนทุกคนทุกท่านเลยนะครับ กับวันจันทร์ที่ 27 มิถุนายน 2022 วันนี้มีข่าวเกี่ยวกับกลุ่ม Anonymous นะครับ หรือที่บางครั้งเรียกตัวเองว่า Hacktivist นะครับ ซึ่งเขามีสมาชิกเป็นกลุ่มแฮกเกอร์จากทั่วทุกมุมโลก ล่าสุดนะครับ ออกมาประกาศว่าเขาจะทำทุกอย่างที่จะเปิดโปง Do Kwon และจะทำทุกวิถีทางที่จะทำให้ความผิดของ Do Kwon เนี่ยเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมโดยเร็วที่สุด โดยในวิดีโอผ่านช่อง YouTube นะครับ กลุ่ม Anonymous เขาออกมาพูดประมาณนี้นะเพื่อนๆ ผมเอามาเฉพาะเนื้อๆเลยนะครับ ก็ประมาณนี้เพื่อนๆเขาบอกว่า นี่คือข้อความจาก Anonymous ถึง Do Kwon หลายเดือนที่ผ่านมาเป็นช่วงที่เลวร้ายมากสำหรับตลาด Cryptocurrency และสภาพเศรษฐกิจ พวกเรารู้สึกได้ถึงความเจ็บปวดบนอุตสาหกรรม Cryptocurrency ปีนี้เราอาจจะต้องเจอกับภาวะถดถอยอย่างรุนแรงอีกครั้ง แต่การกระทำของ Do Kwon เป็นการกระทำจากบุคคลคนเดียว ที่เป็นการฉ้อโกงนักลงทุนรายย่อย เป็นจำนวนเม็ดเงินมหาศาลหลักพันล้านดอลลาร์สหรัฐ Do Kwon สร้างตัวเองขึ้นมาด้วยการทับถมคู่แข่ง และความหยิ่งผยองที่คิดว่าตัวเองไม่มีทางผิดพลาด แถมยังเคยออกมาบอกว่าเขามีความสุขมากๆ เวลาโปรเจกต์อื่นล่มสลาย มีรายงานว่า Do Kwon เคยยักยอกทรัพย์จาก Terraform Labs ถึง 80 ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อเดือน และถึงแม้ว่า Do Kwon จะออกมาปฏิเสธ สิ่งที่ Do Kwon ทำเนี่ยมันเป็นเรื่องใหญ่ที่ให้อภัยไม่ได้ การที่คนเราผิดพลาดมันเป็นเรื่องปกติ ธุรกิจที่ล่มสลายมันก็เป็นเรื่องปกติ แต่หลักฐานที่แสดงให้เห็นว่า Do Kwon เนี่ยตั้งใจที่จะโกงตั้งแต่แรกมันชัดเจนอย่างมาก ขณะนี้รัฐบาลหลายๆประเทศกำลังสืบสวนสอบสวน Do Kwon รวมถึงกลุ่ม Anonymous ของเราด้วย เราเชื่อว่ายังมีความผิดอีกเยอะที่เรากำลังจะค้นพบ Do Kwon ถ้าคุณฟังอยู่เสียใจด้วยนะ คุณไม่สามารถย้อนเวลากลับไปแก้ไขอะไรได้อีกแล้ว ณ จุดนี้สิ่งเดียวที่เราจะทำก็คือ เราจะทำทุกวิถีทางเพื่อให้ความผิดที่ Do Kwon กระทำเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมโดยเร็วที่สุด เตรียมตัวรอไว้ได้เลย นั่นคือคำพูดของกลุ่ม Anonymous นะครับเพื่อนๆ ก็คิดยังไงคอมเมนต์กันเข้ามานะครับ เสียงบนโซเชียลเนี่ยก็มีแบ่งเป็นหลายฝั่งนะครับ บางฝั่งก็บอกว่า สนับสนุน Anonymous นะครับ แน่นอนบางฝั่งก็บอกว่านี่เป็นกลุ่มที่จะมา discredit Do Kwon ส่วนตัวผมเองก็ มีเข้าไปเก็งกำไรระยะสั้นนะครับ กับทั้ง Luna Classic แล้วก็ 2.0 นั้นเพื่อน ยังไงเข้าออกระวังกันนิดนึงนะครับ เพราะว่าตอนนี้ดราม่าเยอะเหลือเกิน สำรวจสิ่งแวดล้อมของตัวเองให้ดีนะเพื่อนๆนะค่าผ่อนบ้านผ่อนรถ ค่าเทอมลูก อาหารแห้งปลากระป๋องยารักษาโรคเตรียมให้พร้อมนะครับ ถ้าคุณจะลงทุนกับ Luna Classic และ 2.0 เนี่ยนะฮะ ก็ดูทั้งข่าวดีและข่าวไม่ดีนั้นเพื่อนชั่งน้ำหนักก่อนที่เราจะ take long position หรือ short position นะครับ ยังไงระวังตัวด้วยนะครับ คอมเมนต์เข้ามานั้นเพื่อน ต่อไปจะมาพูดถึง Harmony นะครับ สัปดาห์ที่แล้วเราพูดถึง Horizon Bridge ของ Harmony ที่เขาถูกแฮ็กไป สร้างความเสียหายกว่า 100 ล้านดอลลาร์สหรัฐ วันนี้มีข่าวออกมาจากทาง Harmony ว่าเขาเสนอรางวัล 1 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ให้กับแฮกเกอร์ที่ขโมยเงินไปนะครับ แล้วเขาบอกว่าจะไม่ดำเนินคดีใดๆทั้งสิ้น ถ้าคืนเงินทั้งหมด คือพูดง่ายๆเก็บไปเลย 1 ล้านบาทนะ 1 ล้านดอลลาร์ขออภัย เก็บไปเลย 1 ล้านดอลลาร์สหรัฐ แล้วก็จะให้อภัยทุกอย่าง Harmony เขาไม่เอาผิดนะครับ ก็ข่าวนี้มีคนออกมาโจมตีเยอะเพื่อนๆนะฮะเขาบอกว่าปล้นไป 100 ล้านดอลลาร์สหรัฐ แต่จะให้เขาแค่ 1 ล้านนะครับ เพื่อที่โจรมันจะคืนเงิน ก็เพื่อนๆคิดยังไง คิดว่า 1 ล้านดอลลาร์สหรัฐมันน้อยไปไหมนะครับ หลายคนก็มองว่าบางทีก็คุ้มนะ1ล้านดอลลาร์แล้วก็เราก็ไม่โดนจับด้วยอะไรด้วยเนี่ย แต่บางคนก็บอกถ้าให้ 1 ล้านอาจจะโดนจับก็ได้นะครับ มีหลายมุมมองบนโลกโซเชียลนั้นเพื่อน แต่ คือผมมานั่งนึกภาพถ้าเกิดเป็นผมเนี่ย นะเพื่อนๆแล้วเกิดผมไปขโมยเงินคนมา100 บาทเนี่ย แล้วมีคนบอกว่าใครที่เอา100 บาทผมไปเอามาคืนเดี๋ยวนี้ ผมจะไม่แจ้งความแล้วผมจะให้ 1 บาทนั้นเพื่อนก็ ผมไม่รู้ว่าผมจะคืนหรือเปล่า เพื่อนๆคิดยังไงคอมเมนต์เข้ามา ต่อไปมาพูดถึง Sandbox นิดนึงนะครับ มันมีข่าวลือแบบหนาหูเลยนะเพื่อนว่า Facebook Meta ของพี่มาร์คซักเกอร์เบิร์กเนี่ยเขาจะเข้ามา take over Sandbox Metaverse Project นะครับ คือเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย มันมีข่าวเกี่ยวกับ Facebook Meta แล้วก็ Tech Company อีก 34 บริษัท รวมถึง Sandbox ด้วย เขามีการเข้าเหมือนกับเซ็นสนธิสัญญากันนะครับ ในเรื่องของมาตรฐานบนโลก Metaverse เขาเรียกสนธิสัญญา ขออภัยเขาเรียกการประชุมของสัปดาห์ที่แล้วว่า Metaverse Standards Forum นะครับ โดยเขามีเป้าหมายเพื่อที่จะในอนาคตเนี่ยอาจจะมีการเชื่อมต่อกันได้ระหว่างMetaverse Project หนึ่งกับอีกโปรเจกต์หนึ่งหรือการสร้างระบบแล้วก็อุปกรณ์ที่สามารถใช้ร่วมกันได้นะครับ ก็อยู่ดีๆพอมันมีการประชุมเกิดขึ้นหรือมีการเซ็นสนธิสัญญาเกิดขึ้นเนี่ยมันก็มีข่าวลือว่า Sandbox กำลังจะถูก Facebook Meta Take Over ข่าวลือแบบหนาหูเลยนั้นเพื่อน จนกระทั่ง ทาง Sandbox นะครับล่าสุดเขาออกมาปฏิเสธว่าทั้งหมดเนี่ยมันเป็นข่าวลือมันเป็นไปไม่ได้ทาง Sandbox ไม่มีแผนที่จะขายให้ Facebook หรือให้ใครมา Take Over ซึ่งในช่วงที่ข่าวลือมันออกมานะครับมันก็ทำให้เหรียญแซนของเราเนี่ยพุ่งไป 20% นั้นเพื่อนแล้วก็กลับมาหม่งโลกอีกครั้งหลังจากที่ทาง Sandbox ออกมาปฏิเสธข่าวลือนี้นะครับก็เพื่อนสมาชิกถามเข้ามาว่าพี่เกิดอะไรขึ้นกับ Sandbox นะฮะเมื่อประมาณ 4-8 ชั่วโมงที่แล้วนั้นเพื่อนก็ตอนนี้ก็ทราบกันดีแล้วนะฮะเป็นแค่ข่าวลือ ข่าวสุดท้ายสั้นๆนะครับมาพูดถึงประเทศ El salvador เขามีข่าวออกมาว่านักเรียนมัธยมจาก 38 แห่งทั่ว El salvador นะครับเข้ารับใบประกาศนียบัตรหลักสูตรการเรียนการสอนในเรื่องของ Bitcoin หรือหลักสูตรการเรียนรู้เรื่อง Bitcoin นะครับ ก็โดยหลักสูตรนี้เนี่ยใช้เวลา 10 สัปดาห์ด้วยกันนั้นเพื่อน การเข้าไปศึกษาเกี่ยวกับ Bitcoin ประวัติของ Bitcoin และการ Set up Node ของระบบ Lightning Network หลักสูตรการเรียนการสอนเกี่ยวกับ Bitcoin และเทคโนโลยีบล็อกเชนนี้เนี่ยจัดตั้งขึ้นเพื่อเตรียมให้กับเยาวชนของ El salvador ในการที่เขาจะเดินก้าวเข้าไปสู่ Bitcoin Nation นะครับตามเจตนารมณ์ของท่านผู้นำนายิบบุกิลีของเรา จุดประสงค์สำคัญนะครับเขาต้องการให้เยาวชนเหล่านั้นเนี่ยแบ่งปันความรู้ความสามารถด้านเทคโนโลยีบล็อกเชนและก็ Bitcoin ให้กับคนในท้องถิ่นทุรกันดารของพวกเขานะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนั้นเพื่อนให้เด็กๆเข้าไปศึกษาเขาจะได้รู้ว่าอะไรมันคืออะไรอะไรดีอะไรไม่ดีนะครับ ส่วนราคาของ Bitcoin ในช่วงนี้ก็อาจจะทำให้ คนใน El salvador เนี่ยมองท่านนายิบว่าค่อนข้างน่าหยิกนิดนึงนั้นเพื่อนยังไงก็เอาใจช่วยไปเขานะครับสู้ไปด้วยกันท่านก็ออกมาสู้ตลอดนั้นเพื่อนท่านนายิบเนี่ยแต่หลังๆก็ไม่ค่อยมีข่าวมาช้อนของถูกแล้วนะครับยังไงลุ้นไปด้วยกันนั้นเพื่อนอดทนรวยไปด้วยกันนะครับวันนี้ก็ประมาณนี้เช่นเคยนะครับกาดอย่าตกทั้งในเรื่องสุขภาพและในเรื่องการลงทุนขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีขอให้ทุกคนปลอดภัย DuuTorPai ครับผม